แต่เขาไม่ได้มาหาวิหรอกนะคะ เขามาหาปี
อะไรกันคะคุณวิ
วียอมรับนะคะ ว่าวี ออกไปพบกับผู้ชายคนนั้นจริงๆ แต่เขาไม่ได้มาหาวีหรอกนะคะ เขามาหาปี
อะไรกันคะคุณวิ
นี่ไม่ต้องมาทำเป็นงงเลยนะ ก็อีตาเขตชัยเสียโรงน้ำแข็งคู่รักของเธอที่เชียงใหม่ยังไงล่ะ มันตามมาหาเธอถึงที่นี่ คงจะอดคิดถึงเธอแทบไม่ได้ พอดีวิไปเจอเข้านะคะก็เลยไล่ตะเพิดออกไปเพราะกลัวค่ะ กลัวว่าเขาจะมาทำอะไรให้อับอายขายขี้หน้าถึงมหาตเวทนะคะ
ทำไมคุณวีพูดแบบนี้ล่ะคะ
หรือแกจะหาว่าฉันพูดไม่จริง ที่แกหาว่าฉันพูดแบบอย่างนั้นเหรอหานะเบ
เปล่านะคะคุณวีแต่ว่า
แต่มันไม่น่าเชื่อ เพราะว่าถ้าหากว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคู่รักของแม่ปีจริง ทำไมถึงได้กล้ามายื้อยุดกอดรัดฟัดเหวี่ยงหนูวิยดาได้ล่ะจ๊ะ
เขาโกรธวีค่ะ ที่วี ไม่ยอมให้เขาไปเจอปี เขาก็เลย มาทำหยาบคายใส่วีอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ วียอมให้คนอย่างนายเขตชัยอ่ะมาลามปามใส่วี ดีกว่าให้เด็กในบ้านวีอ่ะ มาทำให้ชื่อเสียงของมหาเวทต้องเสื่อมเสีย วิทนไม่ได้วิทนไม่ได้ค่ะวิทนไม่ได้อ่ะวิทนไม่ได้อ่ะวิทนไม่ได้
วิ ไม่เอานะวิใจเย็นก่อนสิครับไม่เอานะ ที่วิต้องถูกหมิ่นศักดิ์ศรี โดนต้องถูกเหยียดหยาม ก็เพราะเปียฉันคนเดียวคุณแม่นี่ไงล่ะครับ ชอบหวานเสน่ห์ให้ผู้ชายไม่เลือกหน้า
ปีไม่เคยทำอะไรอย่างที่คุณมนว่านะคะ
มันน้อยเกินไปละสิ ใช่ไหม วันนี้แค่คนเดียว อีกหน่อย คงมาเป็นกองทัพแล้วมั้ง
มันจะมากไปแล้วนะคะ คุณมน
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางที่แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ